สวัสดีครับวันนี้จะพาคุณลูกค้านะครับมาชมบ้านทาวน์เฮาส์หลังสวยหลังนี้กันนะครับ โดยหลังนี้นะครับจะอยู่ในโครงการหมู่บ้านพฤกษา หกสิบเก้า อยู่ต้นโครงการเลยนะครับพอเข้าโครงการมาเลี้ยวซ้าย ก็ถึงบ้านหลังนี้เลยนะครับ สำหรับทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับเป็นทาวน์เฮาส์แบบสองชั้น มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสอง ตารางวาแบบสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวกว้างๆนะครับกว้างประมาณยี่สิบสี่ ตารางเมตรสำหรับห้องครัวหลังบ้านเนี่ยไม่ชนกับใครนะครับวิวหลังบ้านเนี่ยจะเป็นถนนนอกโครงการ ความพิเศษของหลังที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยจะ เดินทางสะดวกนะครับเพราะอยู่ใกล้ทางด่วนมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีสาย เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะครับ เป็นทำเลใกล้ทางด่วนจริงๆนะครับสำหรับ บ้านหลังนี้อยู่ในซอยแก้วอินบางใหญ่ โครงการนะครับจะมียามแล้วก็นิติบุคคลคอยดูแลนะฮะรักษาความปลอดภัยเนี่ยยี่สิบสี่ ชั่วโมง หน้าบ้านเนี่ยกว้างนะครับแล้วก็มีพื้นที่จอดรถเนี่ยข้างในเนี่ยหนึ่งคัน ประตูเข้าบ้านเนี่ยมีสองจุดนะครับจะมีประตูสำหรับ ในส่วนของ ที่จอดรถนะครับแล้วก็ประตูเล็ก สำหรับบ้านหลังนี้นะครับเป็นทาวน์เฮาส์ที่มาในโทนสีขาวรีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะฮะทางเราเนี่ยทำหลังคาโรงจอดรถให้ ทาสีให้ใหม่ปูกระเบื้องใหม่รีโนเวทใหม่ในส่วนของห้องครัวก็ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิวทางเข้ามานะครับในสำหรับซอยนี้เข้ามานิดเดียวนะฮะ ตรงนั้นก็เป็นซุ้มรปภนะครับอยู่ใกล้เลยเข้ามาแล้วแลซ้ายก็ถึงบ้านของเราเลยนะฮะสำหรับหลังนี้ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับสำหรับที่จอดรถนะครับเพื่อนบ้านก็จอดข้างในบ้านกันเกือบทุกหลังนะฮะเพราะว่าพื้นที่เนี่ยจะเหลือเฟือ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะฮะจะพาคุณลูกค้านะครับเข้าทางประตูเล็กนะฮะ นี่ พอเข้าทางประตูเล็กเนี่ยเราจะเห็นกับพื้นที่ระเบียงที่ปูพื้น แกรนิโต้แผ่นใหญ่ไว้ให้เป็นโทนสีขาว ข้างขวานะฮะเราทำการปิดเพื่อบังสายตา ระหว่างเพื่อนบ้าน ในส่วนของหน้าบ้านเนี่ยเราจะมีกระจกบานใหญ่ให้มีไฟกิ่งให้ แล้วก็ในส่วนของราคาโรงจอดรถเรามีไฟ แบบดาวไลท์ให้ถึงสี่ดวงสว่างแน่ๆและในส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ไว้จอดรถสามารถที่จะจอดรถกระบะได้เต็มคันเหลือๆนะฮะและนี่เป็นประตูใหญ่นะครับ นี่ห้องเก็บของนะครับที่อยู่ภายนอก จะให้คุณลูกค้าดู กว้างนะครับเป็นห้องเก็บของใต้บันไดแต่ว่าประตูอยู่ข้างนอกสามารถเก็บเครื่องมือ ต่างๆได้ทั้งเรานะครับแถมแอร์ให้นะครับติดอยู่ หนึ่งชุดแล้วก็มีเหล็กดัดสแตนเลสให้ทั้งหลังนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของชั้นหนึ่งกัน ในส่วนของชั้นหนึ่งนี่เป็นห้องโถงนะครับ พื้นที่เนี่ยกว้างมาก นี่นะฮะ จะให้ดูมุมโดยรวมนะครับคุณลูกค้า มีการเล่นตัดสีของตัวกำแพงใช้สีแบบมินิมอลสีน้ำตาลอ่อน มีไฟดาวไลท์ให้ แล้วก็มีไฟโคมไฟให้ในส่วนของห้องนั่งเล่น แต่ที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับ มีการแถมประตูเหล็กดัด นี่ ประตูเหล็กดัดเป็นของเจ้าของเดิมนะฮะ แต่ว่าสแตนเลสอ่ะ มีของดีนะครับ ถือว่าเป็นของดีเลย แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ แถมในส่วนของแอร์ให้เป็น แอล จี นะครับ ในส่วนของห้องโถงเนี่ยจะมีอยู่มุมอยู่มุมหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ตรงมุมนี้สามารถเอาไว้ของได้เป็นมุมหลบสายตา ทางด้านขวานี่จะเป็นห้องน้ำนะฮะ แล้วก็ทางด้านซ้ายเป็นครัว ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้จุดพิเศษเลยก็คือครัวขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบสี่ ตารางเมตร เดี๋ยวเราไปดูกัน น่าจะถูกใจแม่บ้านแน่นอนสำหรับครัวหลังนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูครัวกันนะครับคุณลูกค้า นี่ อันนี้คือห้องครัวของเรานะครับ สำหรับบ้านหลังนี้อยู่ในโครงการหมู่บ้านพฤกษา หกสิบเก้า บ้านของเราอยู่ต้นซอยนะฮะ หากใครสนใจเนี่ยติดต่อคุณนกได้โดยตรงนะครับ เราจะทิ้งไลน์พร้อมเบอร์ติดต่อให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะ บ้านหลังนี้ราคาไม่แพงนะครับ นี่ล้านปลายๆเท่านั้นนะครับ จะให้ดูบรรยากาศห้องครัวมีช่องแสงให้นะครับ เป็นประตูเป็นหน้าต่างแบบบานเลื่อนสามารถเลื่อนได้สำหรับช่องแสง มีไฟดาวไลท์ให้นะฮะ มีช่องแสงตรงนี้ให้ สำหรับเคาน์เตอร์ครัวก็จะเป็นลักษณะทรงตัว L เป็นโทนสีขาวนะครับ แล้วก็มีการปูกระเบื้องให้กันเปื้อนที่ตรงเหนือเคาน์เตอร์ มีซิงค์ล้างจานให้ ทั้งเรามีซิงค์ล้างจานให้ทุกหลังฮะ มีครัวทุกหลังที่เราไปรีวิว เคาน์เตอร์เป็นลักษณะตัว L นะคุณลูกค้า ก็จะมีช่องเก็บของใต้เคาน์เตอร์เนี่ยสองช่อง เป็นธรรมเนียมนะครับ เดี๋ยวเราจะมุดเข้าไปดูกันว่ามันใหญ่หรือมันเล็กขนาดไหนนะครับสำหรับเคาน์เตอร์นี้ ผมจะบอกว่าถ้าเราเจอเคาน์เตอร์ข้างใต้แล้วมีการปูกระเบื้อง แสดงว่าเจ้าของเนี่ยใส่ใจมากๆ ลึกนะฮะ นี่กว้าง อีกช่องหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นใต้ซิงค์ล้างจานก็จะมีท่อนะฮะ นี่ อันนี้ช่องแสงนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ แล้วก็ทางเราเนี่ยจะแถมตัวถังน้ำให้ ตั้งอยู่ในครัวนะคุณลูกค้า ที่เหลือเนี่ยคุณลูกค้าก็ซื้อปั๊มมาติด ก็ใช้งานได้เลย เพราะว่าถังตัวนี้นะครับเป็นอย่างดี เราแถมถังให้เลย ตรงนี้เป็นมุมซักล้างนะครับคุณลูกค้าในครัวเนี่ยจะมีก๊อกน้ำให้นะครับแล้วก็จะมีช่อง เอาไว้ให้ทิ้งน้ำตั้งเครื่องซักผ้าได้มีปลั๊กไฟสำหรับเสียบเครื่องซักผ้าให้ เดี๋ยวจะให้ดูมุมในครัวเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีหน้าต่างกระจกให้นะครับแล้วก็มีประตูกระจกหน้าต่างกระจกเนี่ยสองจุด ในครัวเนี่ยจะโปร่งนะครับคุณลูกค้า นี่ สำหรับพื้นที่ครัวนะครับมีพื้นที่กว้างเนี่ยทั้งหมดยี่สิบสี่ตารางเมตรใหญ่มากๆสามารถตั้งโต๊ะกินข้าวในครัวก็ได้ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้สบายๆมีพื้นที่เหลือนะฮะ ที่เหลือคุณลูกค้าก็ติดตัวดูดควันอีกสักหน่อยหนึ่งก็ สบายเลยครับ มาดูห้องน้ำชั้นหนึ่งกันนะครับ สำหรับห้องน้ำชั้นหนึ่งเราจะติดสุขภัณฑ์ให้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็น rain shower โถแล้วก็อ่างล้างหน้าล้างมือกระจกนะฮะแล้วก็ ตัวที่แขวน ผ้าขนหนูนะฮะ ข้างฝาเราจะติดกระเบื้องไปจดฝ้าเลยนะครับทำความสะอาดง่ายสำหรับห้องน้ำชั้นหนึ่ง ห้องน้ำทั้งสองห้องที่อยู่ชั้นล่างชั้นบนเนี่ยมันจะโทนเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวจะพาคุณลูกค้านะครับขึ้นไปดูชั้นสองกันสำหรับชั้นสองบ้านหลังนี้จะประกอบด้วย สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำในส่วนของชั้นสองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่เป็นโถงบันไดนะครับก็โถงบันไดเนี่ยก็จะมีราวกันตกให้ไม่ต้องกลัวร่วงนะครับปลอดภัยแน่นอน สำหรับห้องนอน master นะครับมีขนาดใหญ่และอยู่ด้านหน้าบ้านนี่ ห้องนอน master น่าจะกว้างราวๆหกเมตรได้นะฮะ แล้วก็ หกคูณสี่ประมาณนะครับต้องบอกก่อนว่าประมาณ ประมาณกะด้วยสายตานะครับแล้วก็มีหน้าต่าง กระจกให้สามช่องสองช่องบานใหญ่หนึ่งช่องบานเล็กบานเล็กเปิดไม่ได้นะฮะแล้วก็บานใหญ่เนี่ยเลื่อนสไลด์ได้ ทั้งเรามี ตัวเหล็กดัดที่เป็นสแตนเลสให้ซึ่งสแตนเลสเนี่ยอย่างดีแพงนะครับอยู่มาจากเจ้าของเดิมนะฮะ มีโคมไฟ ให้สองดวงนะ นี่ ส่วนวิวของหน้าต่างก็จะเป็นวิวในซอยด้านหน้าหมู่บ้านนะฮะ นี่ นะครับ บ้านหลังเนี้ยอยู่ต้นโครงการนะครับ สำหรับห้องนอนที่สองจะเป็นวิวหลังบ้านนะครับคุณลูกค้า นี่ความกว้างก็ประมาณ ประมาณสามคูณสี่นะครับสำหรับห้องนี้ มีหน้าต่างให้หนึ่งช่องพร้อมเหล็กดัดมีโคมไฟให้ ห้องเนี่ยทาสีขาวเดินปลั๊กไฟให้ใหม่รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง ส่วนวิวด้านหลังจะเป็นถนนนอกโครงการนะฮะ นี่วิวด้านหลังนะฮะ เห็นตรงนู้นไหมครับ ตรงนู้นคือเป็นทางด่วน ตรงนี้ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีสำหรับหลังนี้รีบจองกันนะครับก่อนที่จะหลุดมือไปสามารถติดต่อได้ที่คุณนกนะครับเดี๋ยวทิ้งไลน์เบอร์ติดต่อให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ราคาล้านปลายๆใกล้ทางด่วน หาได้ที่ไหนนะครับ สำหรับห้องนอนที่สามเป็นวิวเดียวกับห้องนอนที่สอง ขนาด เท่ากันนะครับใกล้เคียงกันหย่อนกันนิดหน่อยนะฮะ วิวเดียวกันนะฮะก็จะเป็นลักษณะห้องโทนสีขาวปูกระเบื้องแกรนิโต้ มีตัวเหล็กดัดให้เหมือนกันนะฮะพร้อมกับหน้าต่างกระจกบานสไลด์ วิวเดียวกันเห็นไหมครับ ทางด่วนมอเตอร์เวย์อยู่ตรงนี้เองครับใกล้ๆหาได้ที่ไหน รีบโทรมานะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็จะพาดูห้องน้ำของชั้นสองกัน ห้องน้ำมีหนึ่งห้องนะฮะ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำของเรามีสุขภัณฑ์ครบนะฮะ มีฝักบัวขนาดใหญ่นะฮะให้ นี่ฝักบัวแบบสองหัวนะฮะ มีตัวกระจกให้มีที่วางสบู่ ที่ล้างหน้าล้างมือ แล้วก็มีราวตากผ้าขนหนูมีสุขภัณฑ์ให้ นี่ ยี่ห้อสุขภัณฑ์นะฮะ ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับและทางเราเนี่ยปูกระเบื้องลายหินอ่อนให้นะฮะ นี่สวยๆกันเลยมีไฟดาวไลท์ให้หนึ่งดวง สำหรับห้องน้ำชั้นสองนะฮะ โอ้ย กระเบื้องกระเบื้องพื้นดีมากนะครับ texture texture ดีมากสวยผมชอบลายนี้นะฮะ